โอ้ ร่วงปุ๊บกัดเลย โอ้ โอ้โหร่วงปุ๊บกัดเลยครับ ยังไม่ทันลากเลย โอ้ยตัวโตครับ หลุดพอดีครับ นี่ครับ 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 ร่วงปุ๊บกัดเลยครับ ไม่ทันลากเหยื่อเลยครับนี่ครับตัวสวยครับ ยอดครับ